วัสดีค่ะ ร้านมหาทรัพย์ไพบูลย์นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าเครื่องเป่าลมดูดฝุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ 850 วัตต์ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะเป็นของยี่ห้อ Pumpkin ค่ะ หรือเรารู้จักกันในนามฟักทองนะคะ รุ่น 50301 ค่ะลูกค้า ภายในกล่องนะคะก็จะประกอบไปด้วยก้านต่อ 4 ชิ้นค่ะ แล้วก็ถุงดักฝุ่นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อแล้วก็มาฟังเสียงกันเลยค่ะ ค่ะสินค้าตัวนี้นะคะ เราก็ปรับได้ 2 แบบนะคะ มีเป่าลมกับดูดฝุ่นนะคะ ลูกค้า นี่หมุนมาก็จะเป็นดูด หมุนกลับก็จะเป็นเป่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ เป่านะคะ แต่ว่าเราจะปรับได้ 6 ระดับนะคะอันนี้ระดับที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลยค่ะ ระดับที่ 6 เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือเป่านะคะ ต่อไปจะเป็นการดูดค่ะ นี่ระดับที่ 6 เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูระดับที่ 1 กันดู นี่นะคะ ปรับได้ 6 ระดับนะคะ ลูกค้า ตัวต่อ 4 ชิ้น ต่อได้หมดเลยค่ะนี่ต่อกับหัวนี้นะคะ ต่อนี้ฟึบ ฟึบ ฟึบนะคะ ค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจสินค้านะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้ในเพจมหาทรัพย์ไพบูลย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย